ขอบคุณคุณวันวิสาค่ะ
เทคโนโลยีการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ทำให้เรานั้นสะดวกในการที่จะติดต่อสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นครับอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับที่ผู้ให้บริการก็ต่างขยายเสาสัญญาณเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่แต่ว่าการขยายเสาสัญญาณที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลใจนะครับว่าจะได้รับอันตรายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองพะเยาครับ
การติดต่อสื่อสารกันผ่านโทรศัพท์มือถือถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สะดวกสบายจนกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ของคนในยุคนี้ไปแล้ว แต่แม้จะทำให้การสื่อสารสะดวก แต่ก็มีผลวิจัยยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือจะมาพร้อมกับอันตรายที่มองไม่เห็น เช่นเมื่อเราพูดโทรศัพท์คลื่นเสียงจะถูกเปลี่ยนเป็นคลื่นวิทยุ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือจะได้รับคลื่นเมื่อมีการใช้งาน แต่สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้สถานีหรือเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์จะได้รับคลื่นอยู่ตลอดเวลา
เมื่อก่อนนะนานเพราะเมื่อก่อนทำธุรกิจเดี๋ยวนี้ไม่นานจะมีนานก็คุยกับลูกแค่นั้น บางทีใช้ไปนานๆก็รู้สึกปวดหัวหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องเสียบ small talk ไปหรือว่าเลิกคุย
คลื่นโทรศัพท์ที่จะเปลี่ยนเป็นคลื่นวิทยุหรือคลื่นไมโครเวฟนะคะ จะมีผลต่อร่างกายของเราคือทางด้านสมองและก็การนอนหลับ คนที่ใช้โทรศัพท์มากๆ จะทำให้มีการตอบสนองแย่ลง แล้วก็หน้าเหี่ยว แล้วก็ทำให้มีการตอบโต้พูดคุยอย่างเงี้ยเล็กน้อยลง
ชาวบ้านที่สนใจในสิทธิของผู้บริโภคภาคเหนือจากลำปาง พิจิตร เชียงใหม่ เดินทางมาที่บ้านน้ำแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีเสาสัญญาณโทรศัพท์ของเอกชน มาตั้งไว้กลางชุมชนใกล้ศูนย์เด็กเล็ก เพื่อเรียนรู้บทเรียนของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านน้ำแวน ซึ่งที่ผ่านมาได้พยายามให้บริษัทเอกชนทบทวนการตั้งเสาสัญญาณในเขตชุมชน
เบื้องต้นเรามีการพูดคุยกับทางผู้ประกอบการนะครับนะคือตั้งแต่ตอนที่ชาวบ้านเกิดปัญหาก็ให้เรียก มีจดหมายเชิญตัวแทนของผู้ประกอบการเข้ามาพบนะครับนะมาพบกันที่สำนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำแวนนะครับนะซึ่งวันนั้นก็มีคณะกรรมการของคนในชุมชนทั้งหมดนะครับนะที่เข้าร่วมอยู่ในการพูดคุย ซึ่งวันนั้นก็มีข้อตกลงกันก็คือทางบริษัทเองนะครับนะก็ยินยอมนะครับบอกว่า ถ้าเสาต้นนี้มันมีปัญหาจริง ๆ หรือว่าต้องการย้ายจริงๆเนี่ยขอให้มีการจัดทำเรื่องของประชามติก่อนได้ไหม
ก็สันนิษฐานว่า ผมอยู่ในภาวะวิตกกังวล อันนี้คืองานวิจัยจากต่างประเทศนะฮะ คนหรือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ใกล้เสาสัญญาณ เนี่ย ในรัศมี 400 เมตร แล้วเผอิญว่าบ้านผมเนี่ยก็อยู่ห่างจากเสาประมาณ 300 เมตร หลังจากที่ร่างกายได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่จากสื่อนะฮะ หลังจากที่ร่างกายได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเสาสัญญาณเนี่ย จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของมนุษย์ ซึ่งทำให้เกิดภาวะเจ็บป่วยเบื้องต้นดังที่อาการที่ผมเป็นอยู่เนี่ย
หลายคนอาจดีใจที่มีเสาสัญญาณโทรศัพท์มาตั้งอยู่ใกล้บ้าน เพราะทำให้มั่นใจได้ว่าจะได้ใช้บริการมือถือชัดเจน จนนำไปสู่การยินยอมให้ภัยเงียบเข้ามาอยู่ใกล้ตัวได้ การรับรู้ข้อมูลของชาวบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สามารถเท่าทันอันตราย ปรับตัวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และภัยที่มองไม่เห็นได้โดยปลอดภัย นักข่าวพลเมืองจังหวัดพะเยารายงาน